มหาธรรมยาตรา สู่ปลายทางแห่งศรัทธา ตอนที่ 7 พุทธศาสนา การดับไฟทุกข์ สู่ฝั่งฟากโน้นแห่งพระนิพพาน เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่าน มาสู่เส้นทางอันเป็นหัวใจของการเดินทาง ในหัวข้อเรื่อง พุทธศาสนา การดับไฟทุกข์ สู่ฝั่งฟากโน้นแห่งพระนิพพาน เพื่อทำความเข้าใจในหนทางที่นำเสนอความหลุดพ้นด้วยปัญญาและการพึ่งตนเอง ณ ท่ามกลางความเชื่ออันหลากหลายในชมพูทวีป เจ้าชายสิทธัตถะ แห่งศากยวงศ์ได้ทรงตระหนักถึงปัญหาพื้นฐานที่สุดของชีวิต นั่นคือ ทุกข์มิใช่เพียงความเจ็บปวดทางกายหรือทางใจ แต่คือสภาวะแห่งความไม่เที่ยง ความทนอยู่ได้ยาก และความไม่มีตัวตนที่แท้จริงของสรรพสิ่ง อันเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวง การแสวงหาของพระองค์ จึงมิใช่การแสวงหาพระผู้สร้าง หรือการนำอาตมันไปรวมกับพรหมัน แต่เป็นการแสวงหาวิธีการดับทุกข์ที่ต้นตอให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ประการแรก ปลายทางคืออะไร ปลายทางสูงสุดของพุทธศาสนา มิใช่สวงสวรรค์ มิใช่การรวมเป็นหนึ่งกับสิ่งใด แต่คือสภาวะที่เรียกว่า พระนิพพาน อันเป็นสภาวะที่อยู่เหนือคำบรรยาย และแตกต่างจากปลายทางของทุกศาสนาที่เราได้กล่าวมา 1. สภาวะแห่งความเย็น เพราะสิ้นเชื้อไฟ คำว่านิพพาน แปลว่าการดับหรือความเย็น มันคือการดับสิ้นลงของไฟสามกอง ที่แผดเผาจิตใจของสรรพสัตว์ให้เร่าร้อนอยู่ตลอดเวลา ไฟกองนั้น คือราคะ ความอยาก โทสะ ความโกรธเกลียด และโมหะ ความหลง เมื่อเชื้อไฟเหล่านี้ถูกกำจัดไปจนหมดสิ้นด้วยปัญญา สภาวะที่เหลืออยู่ คือความสงบ ความบริสุทธิ์ ความอิสระ และความเกษมสารติอย่างสูงสุด พระนิพพานจึงไม่ใช่สถานที่ แต่เป็นสภาวะที่สามารถเข้าถึงได้ แม้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ อุปมา หากปลายทางของศาสนาอื่น คือการเดินทางไปสู่ดินแดนแห่งบรมสุข ปลายทางของพุทธศาสนา เปรียบเสมือนผู้ป่วยที่กำลังล้มป่วยด้วยโรคร้าย โรคนั้นคือไฟแห่งกิเลสที่เผาลนอยู่ภายใน การบรรลุนิพพานก็คือ การที่ผู้ป่วยคนนั้นได้หายขาดจากโรคโดยสิ้นเชิง มิใช่การย้ายไปอยู่ในโรงพยาบาลที่สุขสบาย แต่คือมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากเชื้อโรคใดๆ อีกต่อไป เป็นการยุติความเจ็บป่วย มิใช่การแสวงหาสถานที่เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วย ประการที่สอง ยานพาหนะคืออะไร เมื่อปลายทางคือการดับไฟทุกข์ด้วยตนเอง ยานพาหนะที่จะนำไปสู่จุดหมายนั้น จึงมิใช่การอ้อนวอนหรือรอคอยพระคุณจากภายนอก แต่คือการลงมือปฏิบัติ บนเส้นทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบและชี้แนะไว้ เส้นทางนั้นมีชื่อว่า อริยมรรคมีองค์แปด ยานหลักคือไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา อริยมรรคมีองค์แปดคือทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา ซึ่งสามารถสรุปรวบยอดลงเป็นการฝึกฝนตนเองสามระดับที่เรียกว่า ไตรสิกขา ศีล คือการสำรวมกายและวาจาให้เรียบร้อย เป็นดั่งการเตรียมพื้นดินให้สะอาด ปราศจากวัชพืช เพื่อเตรียมพร้อมกับการเพาะปลูก สมาธิ คือการฝึกฝนจิตใจ ให้ตั้งมั่น สงบ และมีพลัง เป็นดั่งการรดน้ำพรวนดิน และสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้เมล็ดพันธุ์เจริญงอกงาม ปัญญา คือความรู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่ เห็นว่าทุกสิ่งเป็นไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา ปัญญานี้เองที่เป็นดั่งแสงอาทิตย์ ที่สาดส่องให้เมล็ดพันธุ์แห่งโพธิงอกงาม และเป็นดั่งคมมีดที่ใช้ตัดรากเหง้าแห่งอวิชชา และกิเลสให้ขาดสะบั้นลงได้ ประการที่สามเมื่อเทียบเคียงกับศาสนาอื่น เมื่อนำแผนที่แห่งพุทธวิถี มากางไว้ณศูนย์กลาง เราจะเห็นจุดยืนอันเป็นเอกลักษณ์ เทียบกับศาสนาเทวนิยม ศาสนายูดาห์ คริสต์ อิสลาม มีโลกทัศน์แบบเทวนิยม ที่ทุกสิ่งขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของพระเจ้า และมีเป้าหมายคือการดำรงอยู่อย่างเป็นสุขร่วมกับพระองค์ แต่พุทธศาสนา มีโลกทัศน์แบบอเทวนิยม ที่ทุกสิ่งเป็นไปตามกฎแห่งเหตุปัจจัย และมีเป้าหมายคือการดับสิ้นซึ่งการดำรงอยู่ ในวงจรของการเวียนว่ายตายเกิด เทียบกับศาสนาพราหมณ์ฮินดู แม้จะมีโลกทัศน์ร่วมในเรื่องกรรมและสังสารวัฏ และมีเป้าหมายคือความหลุดพ้นเช่นเดียวกัน แต่จุดแตกต่างที่ชี้ขาดคือ เรื่องตัวตน ฮินดูสอนให้ค้นหาตัวตนที่แท้จริงคืออาตมัน เพื่อนำไปรวมกับพรหมัน แต่พุทธศาสนาสอนหลักอนัตตาคือ การใช้ปัญญาพิจารณาจนเห็นว่า ตัวตนที่แท้จริงนั้น มันไม่มีอยู่เลย มีแต่กระแสของเหตุปัจจัยที่ปรุงแต่งกันขึ้นมาชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น การหลุดพ้นในพุทธศาสนาจึงมิใช่การนำสิ่งที่มีอยู่ไปรวมกับสิ่งใด แต่คือการรู้แจ้งว่า มันไม่เคยมีอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว บัดนี้ เราได้เดินทางผ่านศาสนาที่ยิ่งใหญ่ ทั้งในโลกตะวันตกและตะวันออกแล้ว แต่การเดินทางของเรายังไม่จบสิ้น เพราะยังมีเส้นทางอีกสายหนึ่ง ที่มิได้มุ่งเน้นเรื่องการหลุดพ้นจากสังสารวัฏหรือการกลับไปหาพระผู้สร้าง หากแต่มุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิต ให้กลมเกลียวกับธรรมชาติ และสร้างระเบียบอันดีงามให้เกิดขึ้นในสังคม ในตอนต่อไป กองคาราวานแห่งธรรมของเราจะมุ่งหน้าสู่ดินแดนแห่งมังกร เพื่อไปทำความรู้จักกับสองปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งแผ่นดินจีน เราจะไปสำรวจเส้นทางแห่งลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื้อ เพื่อค้นหาความหมายของคำว่า เต๋า และเริน อันเป็นหัวใจของสองปรัชญานี้ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร